วันนี้วันพระ ให้ละชั่วทำดี ทำใจให้ผ่องใส ให้รวยรอดปลอดภัย มีชัยชนะ ขอให้ประสบกับความสุขความสำเร็จในชีวิต ให้ธุรกิจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม จงทุกท่านทุกประการเทอญ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะ ตถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ สิทธิเตโช ชโยนิจจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน สัพพสิทธิ